สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีทำเสียงท้ายคีย์นะครับของ Motorola gp328 Plus นะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูอีกนิดหนึ่งนะครับ ตัวซ้ายมือคือเป็นเวอร์ชั่นเก่าก็คือเวอร์ชันหนึ่งนะครับอ่าตัวอ่าขวามือก็คือตัวเป็นเวอร์ชันสองนะครับตัวนี้นะครับอ่าที่ให้เปรียบดูแบบนี้นะครับก็เพราะว่า อ่าสองตัวนี้นะครับอ่าเวอร์ชันการทำงานไม่เหมือนกันนะครับ รูปทรงเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเมนูต่างๆ มันจะสลับกันนะครับอ่าสลับกันนะครับ เวอร์ชันหนึ่งกับเวอร์ชันสองนี่ครับเมนูมันจะสลับกัน แต่ตัวชื่อเมนูมันก็เหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาทำเสียงท้ายคีย์พร้อมกันนะครับอ่ะผมจะ อ่าตัวเวอร์ชันหนึ่งนี่นะครับ ผมทำไปแล้วนะครับ วิธีทำเสียงท้ายคีย์นะครับอ่ะผมจะมาทำ อ่าตัวที่สองนะครับตัวนี้นะครับเวอร์ชันสองนะครับ วิธีใส่เสียงท้ายคีย์นะครับก็ไม่ยากนะครับอ่ะเรามาอ่าตอนนี้นะครับตอนนี้ยังไม่มีเสียงท้ายคีย์นะครับอ่ะเดี๋ยวกดออกบอกบอกก่อน อ่านี่ครับ อ่าอ่านี่ยังไม่มีเสียงท้ายคีย์อ่ะทีนี้เรามาทำเสียงท้ายคีย์พร้อมกันนะครับ กดเมนูกดเมนู อ่ามาเมนูนี้เลยนะครับ เมนูที่ สามสิบ เห็นไหมครับ เมนูอ่าโปรเจอร์เนี่ยครับก็คือโรเจอร์นะครับนะครับ อ่าตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วให้กดเมนูหนึ่งทีครับปุ๊บอ่าอันนี้มัน off อยู่เห็นไหมครับ มัน off อยู่ก็กดลูกศรขึ้นให้เป็น on นะครับ ได้ on เสร็จก็กดเมนูยืนยันครับปุ๊บอ่าเสร็จแล้วกด exit ออกมา อ่ะทีนี้อ่ะตอนนี้นะครับมันเราทำเสียงท้ายคีย์แล้วนะครับอ่าเราจะวอออกมานะครับทีนี้ อ่าเราจะวอออกมาหาตัวนี้นะครับ หาตัวนี้อ่ะ เนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับตรึดแบบนี้ อ่าเห็นไหมครับ เนี่ยครับเสียงท้ายคีย์ อ่านี่คือวิธีทำเสียงท้ายคีย์นะครับ อ่าปิดเสียงท้ายคีย์นะครับ ปิดเสียงท้ายคีย์ก็กดเมนูเหมือนเดิมครับ เมนู มัน on อยู่เห็นไหมครับ มาเมนูที่ สามสิบ นะครับ ปิดก็มัน on อยู่ก็ อ่า ปิดมันนะครับปุ๊บ on อยู่ก็กดลูกศรลงให้เป็น off นะครับ เสร็จแล้วให้กด เมนูยืนยันครับปุ๊บ อ่า เสร็จแล้วก็ออกมาครับอ่ะเรามาลองใหม่ ตอนนี้เราปิดเสียงท้ายคีย์แล้วนะครับอ่าไม่มีเสียงท้ายคีย์แล้ว อ่าเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อ่าอันนี้มันห่างกันใกล้กัน อ่านี่ครับวิธี อ่าใส่เสียงท้ายคีย์นะครับ ถ้าท่านชอบก็ใส่ไปนะครับอ่าถ้าไม่ชอบก็ปิดนะครับ แบบนี้ครับ ปิดเสียงท้ายคีย์แบบนี้ อย่าลืมนะครับตัวนี้เป็นเวอร์ชันสองนะครับอ่าเวอร์ชันสองกับเวอร์ชันหนึ่งนะครับ มันก็การใช้งานไม่เหมือนกันเมนูเมนูเหมือนกันครับ เมนูเหมือนกันแต่ว่ามันจะสลับตำแหน่งกันแค่นั้นเองนะครับอ่ะ ครับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ